Blooming for ya, blooming for, blooming for ya, oh love. 피어나 피어나 난 내게 다가와 babe. 시간이 갈수록 전부 다 시들기 전에
Don't move, don't move it!
피어나 피어나 난 내게 다가와 babe. Blooming for ya, blooming for, blooming for ya, oh love.
ตอนนี้นะครับ ผมกลายเป็นฮ่องเต้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมกลายเป็นกษัตริย์นะครับ ของเกาหลีแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่
และนี่นะคะก็คือพี่แอค แอคมี่ตอนนี้กลายเป็นพระราชาเรียบร้อย อ่าเขามีแบบว่า prop มีเครื่องประดงเครื่องประดับ ง่วงก็ง่วงแต่ใจมันสู้อะเนาะช่างมันเถอะมันอยากกลับมาที่หน้าพี่แอคไปเดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าตอนแต่งตัวเสร็จแล้วแล้วตอนไปอยู่ในพระราชวังจริงๆคือเป็นยังไง
นี่อย่างงี้ แล้วตอนนี้นะครับ เรากำลังจะข้ามถนนนะครับ ไปยังพระราชวังเคียงบกกุงนะฮะ ตอนนี้เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินข้ามไปนะครับ ตอนนี้เรามาถึงรั้วของพระราชวังแล้วนะครับ
알아요. 하늘이 세상을 다 준다 해도 그대에게.
โอปป้าโอปป้า
오팡! 오빠 불찍어무 왔는데?
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระราชวังเคียงบกกุงนะครับโอ้อากาศเย็นเหลือเกินนะครับ ลบหนึ่งองศานะฮะตอนนี้ คนพวกนี้มายุ่งอะไรกับพระราชวังของข้ากันเต็มไปหมด วันนี้ข้าจะเดินตรวจวังของข้า ทหาร ไปไหนกันหมด หรือนี่จะเป็นการลอบปลงพระชนข้าสนมของข้าทั้งหลาย เจ้าระวังไว้ และนี่ก็คือพระราชวังของผมนะครับ เมื่อสมัยอดีตชาตินะฮะ ย้อนเวลากลับมา เอ้ย เอ้ย <laughs> โอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะ
ไม่ถ่ายกันหรอกกล้องสดอะ
ตอนนี้รถมาปล่อยผมมาที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เลยต้องเดินหาอะไรกินแถวนี้นะฮะ หิวมากเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเขาส่ง location ให้เขามารับฮะ คนขับรถพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ body language หนักมากเลย นี่ เห็นไหม มีอะไรเต็มหมดเลยนะครับ ซ้ายขวา คือตอนแรกผมอะมาที่ Dior คาเฟ่ Dior ที่โซลแล้วผมก็บอกว่าเอาร้านอาหารใกล้ๆ ก็มีร้านหนึ่ง pin มาว่าเนี่ย สิบสองนาที และแล้วเราก็หาร้านอาหารที่เราจะรับประทานอย่างเร่งด่วนเจอแล้วนะฮะ มาตามรีวิว Google นะฮะ ชื่อร้านว่าอะไรอ่านไม่ออกนะครับ Google บอกว่าดีฮะ อ๋อ
อันนี้โอเคเลย
ยังมี
ไปดูดิว่าสีแบบสีเนี้ยมันดูสว่าง
ไอ ยังมี iPad ให้กดด้วย แล้วอันนี้พูดพูดภาษาฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมครับ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
<laughs> มาทานอาหารเย็นนะครับวันนี้ที่ร้านนี้ครับผมทุกคนโจนี่ฮะเป็นตึกแบบนี้นะครับ คือร้านหายากมากครับทุกคนและร้านนี้นะครับจะเห็นว่าเขาเขียนว่า member only นะครับแล้วก็เป็นประตูเล็กๆครับบานหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะกว่าจะหาเจอครับทุกคน เหนื่อยมากเดินวนไปไหนมันก็รู้ไปไหนมันก็รู้นะเยอะแยะนะฮะ เราจะเปิดประตูมาแล้วนะครับเออเอาเปิดไม่ได้เอาเปิดผิดฝั่ง <laughs> นี่ครับผม ทั้งร้านมีแค่นี้นะฮะแปดที่นั่งนะครับท่าเยอะ โอเคฮะ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในร้านอาหารพันวูโอมากาเสะนะฮะ ซึ่งเราก็จะมีเชฟนะฮะ เป็น chef table นะฮะทำให้เราอยู่นะครับ เป็นโอมากาเสะเดี๋ยวพาไปดูครับผม
ต้องตอบค่ะ ลูกค้าทักมาไม่ใช่
โย
พี่เนทพี่โดกินเบียร์แล้วก็
ขอบคุณโค้กซีโร่นะครับ ที่ไม่เคยสปอนเซอร์ผมเลย แต่ผมก็เอาออกรายการผมตลอดนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในช่องของเรานะฮะ เพราะผมกินประจำนะฮะ วันนี้ครับ คืนวันสิ้นปีแล้วใช่ไหมแบบ เราก็มาทานอาหารก่อนที่จะไปเคาน์ดาวน์นะฮะ ที่ rooftop แห่งหนึ่ง
มากินข้าวเบาๆใกล้โรงแรม
อ่านไม่ออกเลยภาษาเกาหลีนี่ฮะร้านเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น rooftop นะครับ indoor เห็นเมืองมันวิวเมืองนะครับ ของโซลนี่ฮะโต๊ะของเรา โอ้โห นี่ลิฟต์นะฮะ ลิฟต์นะฮะ นี่คือพื้นของลิฟต์นะครับ โอ้โห ลิฟต์สวยมาก ร้านที่เราจะเข้าไปวันนี้นะครับ ชื่อ King's Vacation นะฮะ King's Vacation นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไง ตอนนี้คนต่อแถวเยอะมากเลยนะครับ นี่ขนาดเรา reservation ไว้นะครับ คนก็ต่อแถวเยอะอยู่ดีนะฮะ นี่คือบาร์นะครับ นี่ฮะ อันนี้น้ำเปล่าบริการตัวเอง นี่ฮะ decoration ของร้านก็จะเป็น modern หน่อยนะฮะ แล้วก็มีวิวของเมืองให้ดูด้านนอก เป็นร้านแบบนั่งชิลๆนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำฮะ ใครร้อนก็กระโดดลงไปได้นะฮะ นี่ฮะโต๊ะที่เราจองไว้ครับ อยู่ริมหน้าต่างเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเวทีอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะฮะห้าขวดนะครับ ของพวกเรานะฮะ <laughs> น่าจะไม่หมดนะฮะ นี่แต่วิวข้างนอกเป็นเมืองสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ และคราวนี้เราก็ย้ายร้านมาแล้วนะฮะ มาอยู่ที่นี่แทนนะฮะสำหรับเขาดาววันนี้อาเต้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเป็นไงกันนะครับ เขาดาวนี่นะฮะ เรามีการ์ดพาเข้าไปนะครับ เราไม่ต่อคิวนะครับ รัดคิวนะฮะใครต่อคิวต่อไปนะฮะไม่ต่อครับ one yes oh no this is M one Okay M one Happy New Year. Happy New Year.
และนี่ก็คือร้านที่เราจะมาทานอาหารเย็นในวันนี้นะฮะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เราฉลองปีใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของปีฮะ ตื่นมากินก็ตอนพระอาทิตย์ไม่มีแล้วนะฮะ นี่ครับผมกับร้านร้านนี้ฮะ นี่ครับผมอ่านไม่ออกครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นร้านเก่าแก่โบราณนะ น่าจะอร่อยนะครับ นี่บรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษน่าจะอ่านได้ว่าฮูดึงซันนะฮะ ไปครับเข้าร้านกัน น่าจะเก่าแก่จริงๆฮะดูจาก magazine ที่มาลงแล้วนี่น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี <laughs> นี่ครับ ในตัวร้านหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ อาจจะดูเหมือนปิ้งย่างทั่วไปนะฮะ นี่ลายเซ็นนะฮะ โอเคฮะ วันนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกที่ โอเคเลยนะครับ
안녕하세요
เอาใหม่
เอาใหม่อีกแล้วรอบสามแล้ว
เอาฟังรู้เรื่องไงเป็นคนเกาหลี
ใช่ ท่านนั้นมันญี่ปุ่นป่ะเลย
ได้นะญี่ปุ่น Sorry, this one? และตอนนี้นะครับ ควันก็ออกปากแล้วนะฮะ อุณหภูมิศูนย์องศานะครับ ผมก็มาถึงสนามบินอินชอนแล้วนะฮะ แล้วก็ จะกลับประเทศไทยแล้วนะครับ นี่ฮะ อยู่ที่สนามบินแล้วนะ bye bye เกาหลี bye bye เกาหลีแล้วนะ bye bye ยังพูดไม่ได้สักคำเลยมาที่เนี่ย <laughs> ภาษาเกาหลี